สวัสดีครับสบายดีนะ ตอนนี้บ่าวคำมอนอยู่แยกตลาดพลูเนอะทุกคน ช่วงเย็นเนาะ คนเยอะมากเลยเนาะเดินซื้ออาหาร เพียบกันเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาเลาะดูเนาะ ตลาดพลูนี่เนาะ แยกตลาดพลู ไม่เห็นเนาะ เนาะช่วงเย็น รถก็เยอะมากเลยถนน เทิดไทยเนาะ แยก ตลาดพลู ดูเนาะขายอาหารเพียบเลยแต่จะพาเดินเลาะดูเนาะทุกคน วิ่งไกล อาหารเนาะ อาหารเลย คนก็เยอะเลย เยอะเลยเนาะ เนาะบรรยากาศ ตลาดพลู รถเยอะเลย เยอะเลย แยกตลาดพลูก็จะมีขายอาหารการกินเนาะเยอะมากเลย ไฟมาทุกคน รถไฟ รถไฟมา เป็นรถไฟเนาะ ตรงนี้เนาะ รถติดเลยรถไฟมา ยังไม่มาเนาะ มาแล้วรถไฟ โอ้โห เนาะ
โปรดทราบที่
ไปแล้ว
ตลาดพลูก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่ง
สถานี ตลาดพลูเนาะ อืม
ช่วงเย็นก็จะมีคนมาเดินเยอะเนาะช้อปปิ้งกินอาหารหมูกระทะเนาะ ยำขายเสื้อผ้าก็มีเนาะช่วงเย็นเนาะ ก็ลองมาเที่ยวมาชม มากินอาหารกันได้เนาะทุกคน ที่ตลาดพลู
โอ้โห ไฟ
บอกเลยว่าถูกมากเลย
แสงสีเนาะสวยงามมากเลยทุกคน
ร้านเดือน 20เนาะสามารถซื้อมานั่งกินได้เนาะ
ดู
ตรงนี้
เดือนละล้านเลยมั้ง
ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็อาหารการกินนะทุกคนเยอะมากเลย ใครที่ยังไม่ได้มาเนาะก็ลองมาเที่ยวได้นะ ตลาดพลู บอกเลยคนเยอะมากเลยทุกคนเนาะหลังจากเดิน
ที่จอดรถ ร้านนวด ฝั่ง